จะเชื่อไหมครับถ้าผมจะบอกว่าหลังจากที่คุณดู podcast episode นี้จบหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบเนี่ยนะครับความกลัวจะไม่ใช่อุปสรรคหลักในชีวิตของคุณอีกต่อไปนะครับ คือผมอยากจะชวนทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเบื้องหลังของความกลัวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับหลายๆคนนะครับ กลัวสิ่งต่างๆที่เราไม่ควรจะกลัวนะครับผมขออธิบายคร่าวๆตอนต้นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าความกลัวเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทนะครับความกลัวมีอยู่สองประเภทนะครับตะกี้ลิ้นรัวพูดไม่ชัดเฉยเลยนะครับ ซึ่งความกลัวเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทนะครับความกลัวประเภทแรกก็คือความกลัวที่ฉุดรั้งความเจริญของชีวิตเรานะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือความกลัวที่มีผลดีต่อชีวิตเรานะครับซึ่งความกลัวสองอย่างนี้มันแบ่งแยกได้ง่ายนะครับเราจะมาพูดถึงความกลัวที่มันเป็นประโยชน์ต่อเราทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับความกลัวที่ <coughs> ความกลัวที่เป็นประโยชน์ต่อเราเนี่ยนะครับผมอยากจะชวนทุกคนย้อนกลับไปสมัยตอนแบบมนุษย์ถ้ำนะครับสมมุติว่า มนุษย์มีมนุษย์ถ้ำอยู่คนหนึ่งนะครับเดินกำลังจะไปออกหานะครับออกหาอาหารในช่วงสมัยนั้นนะครับเดินเดินอยู่ปุ๊บเจอเว้ยเจอพุ่มไม้มันขยับปุ๊บฟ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 ับ ถ้าเกิดว่ามนุษย์ถ้ำคนนั้น ไม่เกิดความกลัวในการจินตนาการแบบว่าเฮ้ย พุ่มไม้ตรงนั้นแม่งอาจจะเป็นสิงโตก็ได้มันอาจจะเป็นสัตว์อะไรบางอย่างที่ดุร้ายก็ได้ อันนี้คือความกลัวที่เป็นประโยชน์มันคือการป้องกันตัวเองมันคือการโปรเทคตัวเองว่าเชี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดกูเดินเข้าไปใกล้มันเดี๋ยวกูตายแน่เลยวะดังนั้นถอยออกห่างถอยออกห่างถอยออกห่างแล้ววิ่งมันเลยนะครับอันนี้คือความกลัวอย่างแรกก็คือความกลัวที่มาช่วยทำให้ชีวิตเราอยู่รอดปลอดภัยกันถึงทุกวันนี้นะครับการที่คุณกลัวงูการที่คุณกลัวรถยนต์นะครับไม่แบบว่าเดินแบบเดินแบบป้องปักป๊อกปักป๊อกปักไปกลางถนนแล้วก็พุ่งชนแม่งเลยนะอันนี้คือความกลัวที่ไม่ทำให้เราทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันส่งผลอันตรายต่อชีวิตเรานะครับมันคือความกลัวที่มันมาโปรเทคเรานะครับแต่ความกลัวอีกรูปแบบหนึ่งก็คือความกลัวที่มันฉุดรั้งความเจริญในชีวิตเรานะครับความกลัวเนี้ยมันมันน่าแปลกอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ หลายๆคนเนี่ยเป็นกันเยอะมากคือทุกคนเป็นแบบนี้กันหมดนะครับความกลัวที่มันฉุดรั้งความเจริญในชีวิตเราเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าความกลัวเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเรานะความกลัวนี่มันถ้าเกิดจะให้มองกันจริงๆเนี่ย ความกลัวมันมัน นอกจากจะ protect ตัวเราเองแล้วนะครับมันยังทำให้เราเนี่ย คิดรอบคอบคิดอย่างพิถีพิถันไตร่ตรองมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสมมติว่ามีเพื่อนมาชวนไปเล่นหุ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ย มึงเอาลงหุ้นนี้เลยลงทุนกับหุ้นนี้ไปเลยนะ ลงไปเลยมีเท่าไหร่ใส่หมดหน้าตักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเกิดความกลัวขึ้นอันนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเมื่อเราเกิดความกลัวขึ้นปุ๊บเราจะศึกษาแต่ไอ้ความกลัวที่มันมาฉุดรั้งความเจริญในชีวิตเราเนี่ยมันคือความกลัวประเภทแบบ แค่ความคิดเห็นของคนอื่นนะครับมันคือความกลัวที่แบบว่าเฮ้ย สมมตินะครับสมมติผมขอยกตัวอย่างเป็นการขึ้นไปพูดบนเวทีสาธารณะนะครับจะเห็นภาพชัดเจนมากที่สุดละ สมมติว่าคุณกำลังจะขึ้นไปพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมากนะครับแล้วคุณเกิดอาการกลัวว่าเฮ้ยเราขึ้นไปพูดปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เราจะพูดผิดไหม คนจะฟังเราไหม ถ้าเกิดเราพูดผิดไปเราทำอะไรผิดพลาดไปคนจะจดจำไหมนะครับเราจะกลัวเราจะสงสัยสงสัยสงสัยเยอะแยะเต็มไปหมดจริงไม่จริง ซึ่งตรงเนี้ยผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้กลัวนะครับว่า เราจะทำอะไรผิดพลาดไปบนเวทีหรือเปล่าเราจะพูดติดติดขัดขัดไหมเราจะพูดแล้วคนจะฟังหรือไม่ฟังเราไม่ได้กลัวสิ่งนั้นนะครับแต่สิ่งที่ เรากลัวมากที่สุดนี่คือเบื้องหลังของความกลัวที่มันฉุดรั้งความเจริญในชีวิตเรานะครับสิ่งนั้นก็คือเรากลัวความคิดเห็นของผู้คน เรากลัวว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีจริงไม่จริง อ้าวผมถามตามตรงถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีคนเลยนะไม่มีคนดูคุณเลยถ้าเกิดคุณพูดถ้าเกิดคุณขึ้นไปพูดบนเวทีไม่มีคนดูคุณเลยแม้แต่คนเดียวคุณจะมานั่งกลัวป่าวว่าเฮ้ยกูจะพูดผิดไหมวะกูจะพูดแบบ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 พูดไม่รู้เรื่องไหมวะคุณก็ไม่กลัวจริงป่ะคุณไม่ได้กลัวพูดผิดคุณไม่ได้กลัวที่จะ เดินสะดุดบนเวทีแต่คุณแค่กลัวว่าคนอื่นจะมองคุณไม่ดี คุณแคร์ความคิดเห็นของคนอื่น อันนี้คือความจริงของความกลัวนะครับซึ่งอันนี้คือแค่เกริ่นเฉยๆนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความกลัวเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทนะครับความกลัวที่ช่วยเรากับความกลัวที่ฉุดเรานะครับขี้เกียจพูดคำให้มันคล้องจองนะครับ ลิ้นรัวลิ้นพัน <laughs> ก็นั่นแหละครับ ความกลัวมันมีสองประเภทเนาะทีเนี้ยผมอยากจะชวนทุกคนลองมาเจาะเจาะลึกนะครับเบื้องหลังของความกลัวสักนิดหนึ่งว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเบื้องหลังของความกลัวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าอันนี้มันอาจจะเป็นคำแบบคำแบบภาษาบาลีนิดนึงนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนลองคิดตามกันไปคร่าวๆนะครับความกลัวเนี่ยมันคืออวิชชาตัวหนึ่ง ซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่าอวิชชาเนี่ยมันแปลว่าอะไร อวิชชาแปลว่า ความไม่รู้นะครับอะเนี่ยแปลว่าไม่นะครับส่วนวิชาแปลว่าความรู้นะครับลองสังเกตดูนะครับอย่างคำว่าอะเสวนาจะพาลานังมีคำว่าอะขึ้นต้นถูกต้องป่ะแล้วคำแปลคืออะไร ไม่คบคนพาลจริงไม่จริงซึ่งอวิชชาคือการที่คุณไม่มีความรู้นะครับความกลัวคืออวิชชาตัวหนึ่งนะครับซึ่ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความกลัวที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับซึ่งผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า แท้จริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่าอวิชชาเนี่ยนะครับมันคือเบื้องหลังของความกลัวทุกอย่าง นี่คือเบื้องหลังของความกลัวทุกอย่างเราถอด keyword คำว่าอวิชชาออกไปนะครับแล้วเรามานั่งจำแค่ keyword keyword เดียวนะครับก็คือความไม่รู้ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกำลังจะขึ้นไปพูดบนเวที แล้วคุณเกิดอาการกลัวขึ้น อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคุณแค่กลัวความคิดเห็นของผู้คน แล้วทำไมคุณถึงกลัวความคิดเห็นของผู้คนลองคิดดู มันเป็นเพราะว่า เราไม่รู้ ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราเห็นไหมครับ อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ การที่เรากลัว เราไม่ได้กลัวอะไรหรอกครับเราแค่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราถ้าเกิดเราพูดไม่ดีคนอื่นจะคิดยังไงเราไม่รู้ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปแล้วแม่งแบบเดินเดินอยู่แล้วแม่งสะดุดปั้งกลางเวที เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา นี่คือเบื้องหลังของความกลัวความกลัวคือความไม่รู้ ซึ่ง อันนี้คือ keyword เลยนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่รู้นะครับในในเมื่อความกลัวเนี่ยมันคือความไม่รู้แล้ววิธีกำจัดความกลัวคืออะไร ลองคิดดู วิธีกำจัดความกลัวก็คือ ในเมื่อเราไม่รู้แล้วอะ เราก็ไปทำให้มันรู้สิ จริงไม่จริง คือ มันตรงตัวง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับพอเรามานั่งถอดศัพท์ถอดศัพท์ถอดศัพท์แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าโอเคจะขึ้นไปพูดบนเวทีใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติว่าจะขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วเกิดความกลัวขึ้นเรากลัวอะไรอ๋อเรากลัวความคิดเห็นของผู้คนเอ๊ะแล้วความกลัวมันมาจากอะไรนะอ๋อความกลัวมันมาจากคำว่าอวิชชาแล้วอวิชชาคืออะไรอ๋ออวิชชาคือความไม่รู้แล้วแท้จริงแล้วเนี่ยเรากลัวอะไรกันแน่อ๋อเราแค่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดเห็นยังไงกับเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือทำให้มันรู้ครับ เข้าใจปะ ทำให้มันรู้ถ้าเกิดคุณกลัว ว่าคนอื่นจะคิดเห็นยังไงกับคุณคุณกลัวการขึ้นพูดบนเวที คุณไปทำเลย <laughs> มันอาจจะดูแบบแม่งบีบบังคับแบบเฮ้ยมึงไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อยากจะให้ทุกคนลองคิดภาพตามไปกับผมนะครับว่าเฮ้ย ในเมื่อคุณไม่รู้คุณก็ไปทำให้มันรู้สิแล้ววิธีจะทำให้มันรู้คืออะไรก็แค่ลงมือทำ จริงปะ เราแค่ลงมือทำแค่นั้นเองมันง่ายมากนะครับแล้วถ้าเกิดทำแล้วมันจะหายกลัวไหมคือทำแล้วมันรู้แน่นอนนะครับเพราะว่า คือผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็ไปทำให้มันรู้ แล้วทีเนี้ยเราจะรู้อะไรเราก็จะรู้ว่าเวลาที่ขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วพูดติดติดขัดขัดลิ้นพันแบบแบบแบบกลางเวที มันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครสนใจคุณขนาดนั้น การผิดพลาดบนเวทีคือเรื่องปกติแล้วคุณจะเห็นด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ย คนที่เขาฟังคุณอยู่คนที่เขาดูคุณอยู่ข้างล่างเวทีเขาไม่ได้ judge อะไรคุณเลยเขาไม่ได้ตัดสินอะไรคุณเลยเขาให้กำลังใจคุณด้วยซ้ำเวลาที่คุณทำอะไรผิดพลาดบนเวที ลองสังเกตดูนะครับ คนที่เขาขึ้นบนเวทีและเขายังไม่ชำนาญกับเวทีมากแล้ว step แรกที่เขาขึ้นไปบนเวทีปุ๊บเขายอมรับเลยนะครับว่าผมตื่นเต้นมากครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เมื่อเขาพูดแค่นี้ตอนเริ่มต้นยังไม่ทันเข้าเนื้อหาอะไรเลยนะเขาพูดแค่นี้ตอนเริ่มต้นสิ่งที่มันตามมาคืออะไร คนดูคนฟังครับตบมือเอ๊ จริงปะ ดังนั้นครับเมื่อคุณทำคุณจะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น คุณกลัวการขึ้นไปพูดบนเวทีคุณก็ไปพูดเลยแล้วคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัว แล้วยิ่งทำยิ่งรู้ จริงไม่จริงยิ่งทำยิ่งรู้ยิ่งทำยิ่งเก่งแล้วพอคุณทำไปเรื่อยๆคุณทำไปเรื่อยๆนะครับหลายคนบอกว่าขึ้นไปพูดบนเวทีบ่อยๆทำให้บ่อยๆทำให้บ่อยๆนะครับแล้วมันจะชินเองแท้จริงแล้วมึงไม่ได้ชินหรอกนะครับ หลายๆครั้งที่เราเตรียมตัวอยู่หลายๆครั้งที่เราเตรียมตัวอยู่ไม่ว่าคุณจะชำนาญบนเวทีมากมายขนาดไหนหลายๆครั้งที่คุณกำลังเตรียมตัวกำลังจะขึ้นพูดแล้วกำลังจะขึ้นพูดแล้วเฮ้ยมันจะมีความรู้สึกตื่นเต้นอยู่เว้ยมึงไม่ได้ชินแต่สิ่งที่ทำให้คุณนั้นพูดได้คล่องมากกว่าครั้งแรกที่ขึ้นไปพูดเพราะว่าอะไรเพราะคุณมีประสบการณ์มาแล้วไงคุณรู้แล้วไงว่าแท้จริงแล้วการพูดบนเวทีมันไม่ได้มีอะไรเลยคำแรกที่คุณเอ่ยปากออกไปบนเวทีสวัสดีครับผมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับวินาทีนั้นคือเบาละถ้าเกิดใครขึ้นพูดบนเวทีจะมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ คำแรกที่พูดออกไปมันจะเบาละแล้วคุณก็จะพูดต่อไปได้เรื่อยๆนะครับคุณไม่ได้ชินเวลาที่คุณกลัวอะไรบางอย่างแล้วคุณทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆจนคุณไม่กลัวแล้วคุณไม่ได้ทำจนชินแต่คุณทำจนรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย ดังนั้นครับ ความกลัวเนี่ยมันคือความไม่รู้ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังกลัวอะไรก็ตามแต่ไม่กล้าเดินเข้าไปจีบสาวขอเบอร์โทรนั่นแน่ กูก็เป็นนะครับไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่กล้าขึ้นพูดบนเวทีไม่กล้าออกมาทำสื่อแบบนี้ พูดหน้ากล้องแบบนี้นะครับไม่กล้าอะไรอีกอะมีอะไรไหมวะไม่กล้าลงทุนอ่าไม่อ่าเนี่ยไม่กล้าลงทุนเนี่ยชัดเจนมากนะครับไม่กล้าลงทุนเพราะว่าอะไรเพราะมึงไม่มีความรู้ไงว่าควรจะลงทุนอะไรถ้ามึงมีความรู้มึงลงทุนไปแล้วเห็นปะมันต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมเว้ยมันถึงจะไม่กลัวดังนั้นวิธีง่ายๆนะครับเรื่องบางเรื่องนะครับเมื่อเรากลัวแล้ว ความกลัวมันคือความไม่รู้นะเมื่อเราไม่รู้แล้วเราสามารถไปหาความรู้ มากลบความกลัวได้แล้วก็ลงมือทำทีหลังนะครับแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปหาความรู้มาก่อน แล้วเอาความรู้นั้น ค่อยมาทำทีหลังได้เหมือนกับลงทุนลงทุนเนี่ยไปศึกษามาก่อนแล้วค่อยศึกษาเสร็จปุ๊บโอเคลงทุนสิ่งนี้ค่อยใส่เงินลงไปนะครับอันนี้คือมันสามารถศึกษาก่อนได้ไงแต่กับเรื่องขึ้นไปพูดบนเวทีอย่างเงี้ยคุณไม่สามารถที่จะไปศึกษาผู้ชมแบบร้อยคนนั้นหรอกว่าเฮ้ยคุณคุณรู้สึกยังไงคุณรู้สึกยังไงคุณเป็นยังไงคุณเป็นยังไงคุณไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับสิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้ก็คือ ตัดตัดตัดช่วงค้นหาแล้วทำแม่งเลยนะครับกับเรื่องบางเรื่องเรื่องบางเรื่องหาความรู้ก่อนแล้วมาทำได้เรื่องบางเรื่องต้องทำเลยแล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่อยากจะเอามาแบ่งปันใน podcast episode นี้นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยนะครับความกลัวมันคือความไม่รู้อืมดังนั้นเมื่อคุณไม่รู้ก็ไปทำให้มันรู้นะง่ายๆโอเคปะ ก็ หวังว่า podcast episode นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับอ๋อแล้วก็ก่อนไปครับผมอยากจะฝากนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ผมมีอีบุ๊กอยู่เล่มหนึ่งนะครับเป็นอีบุ๊กที่สอนเกี่ยวกับการทำ podcast แบบนี้เลยแบบที่ผมกำลังทำอยู่นี้เลยนะครับ อีบุ๊กนี้บอกหมดนะครับว่าจะทำ podcast ยังไงให้ออกมาดู pro โดยไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวนะครับสามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook Fanpage Folk Thanasit นะครับผมมีปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นอีบุ๊กนะครับอ่านจบแล้วทำตามได้ทันทีนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณอยากทำ podcast แบบที่ผมทำอยู่นะครับแต่ไม่มีอุปกรณ์อุปกรณ์แพงเหลือเกินไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอัดไม่เป็นตัดไม่เป็น ทุกๆปัญหาสำหรับคนเริ่มต้นนะครับมีอธิบายในอีบุ๊กเล่มนี้หมดแล้วผมก็จะบอกด้วยนะครับว่าจะทำ podcast ออกมายังไงให้มันน่าสนใจเล่าเรื่องยังไงให้มันเร้าใจแล้วมันจะปิดเรื่องยังไงให้มันประทับใจคนดูนะครับผมมีบอกหมดนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับไปอ่านรายละเอียดกันได้ที่ Facebook Fanpage Folk Thanasit ครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สามารถติดตาม Folk Talk Podcast ได้ที่ Apple Podcast และ Spotify ครับผมสำหรับสายดูนะครับไม่ใช่สายฟังก็สามารถติดตาม Folk Talk Podcast ได้ที่ YouTube Channel และ Facebook Fanpage Folk Thanasit ชื่อเดียวกันเลยครับใครสายฟังไป Apple Podcast ไป Spotify ใครสายดูมาที่ Facebook มาที่ YouTube Folk Thanasit ครับผม